ครับก็ทุกเช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์นะครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับช่องพระจาราคาเบาๆนะครับ สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะครับหนึ่งแปดศูนย์นะครับ อี พี ที่หนึ่งแปดศูนย์นะครับ วันนี้ก็มีนะครับหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นพระช่อเป็นหยก ปู่ทวดนะครับหลังจานนะครับ แล้วก็จะมีสร้อย สวยๆนะครับ มีหลวงพ่อโสธรนะครับให้บูชากัน อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งแปดศูนย์นะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด เช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์นะครับมาพบกับช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ ใน อี พี นะครับสองร้อยบาททุกองค์นะครับใน อี พี สองร้อยบาททุกองค์นะครับจัดส่งให้ท่านฟรีนะครับจัดส่งฟรีนะครับ พิเศษก่อน อี พี นะครับก็มีหลากหลายนะครับให้ท่านได้เช่าบูชาราคาจะแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับพิเศษนะครับ เป็นการ เสียเวลานะครับพบกับพิเศษ แถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นพระช่อนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ เป็นสมเด็จโตนะครับสิบเก้าองค์แปดร้อยบาทนะครับ สิบเก้าองค์แปดร้อยบาทสวยๆเลยนะครับ นะครับแถวที่หนึ่ง องค์ที่หนึ่งนะครับพระช่อนะครับสมเด็จโตนะครับ พระช่อแถวที่หนึ่งองค์ที่สองเป็นปู่ทวดนะครับ นะครับเป็นปู่ทวดนะครับ สวยๆเลยนะครับสิบเก้าองค์แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นะครับปู่ทวดนะครับ หน้าสะสมตั้งไว้หน้าหิ้งบูชานะครับ <coughs> โทษนะครับนะครับ แถวที่หนึ่งที่ที่สองปู่ทวดนะครับ สิบเก้าองค์แปดร้อยบาทนะครับชิ้นที่สามเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ช่อหลวงพ่อเงินสิบเก้าองค์นะครับแปดร้อยบาท นะครับนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ ชิ้นที่สามนะครับแถวที่หนึ่งชิ้นที่สี่นะครับชิ้นที่สี่เป็น เจ้าสัวนะครับสิบเก้าองค์แปดร้อยบาทนะครับ น่าสะสมไปตั้งหน้าโต๊ะหมู่บูชานะครับ นะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สี่นะครับ สิบเก้าองค์แปดร้อยบาทนะครับ ชิ้นที่ห้านะครับ เป็นหลวงพ่อเงินช่อเก้าองค์นะครับ เนื้องานสวยมากนะครับเก้าองค์นะครับหกร้อยบาทนะครับเก้าองค์หกร้อยบาทนะครับ นะครับ อันนี้เก้าองค์นะครับหกร้อยบาทนะครับสนใจก็แถวที่หนึ่งนะครับเป็นพระช่อทั้งห้าองค์นะครับ พิเศษก่อน อี พี นะครับแถวที่สององค์ที่หนึ่งนะครับเป็นหยกสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นหยกปู่ทวดนะครับ นะครับปู่ทวดนะครับ หลังมีจานนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ นะครับ ปิดทองสวยๆเลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับแถวที่สององค์ที่หนึ่ง หยกปู่ทวดสีแดงนะครับ แถวที่สององค์ที่สองเป็นหยกปู่ทวดสีเขียวนะครับ นะครับหยกปู่ทวดสีเขียวนะครับ ด้านหลังนะครับมีอักขระมีจานนะครับ สนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับแถวที่สององค์ที่สองปู่ทวดสีเขียวนะครับแถวที่สององค์ที่สามก็ปู่ทวดนะครับได้มาสีเขียวได้มาสามองค์ด้วยกันนะครับ แถวที่สององค์ที่สามนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับ แถวที่สององค์ที่สี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับแถวที่สองนี้นะครับ นะครับเป็นปู่ทวดนะครับ แถวที่สององค์ที่สี่นะครับ แถวที่สององค์ที่ห้านะครับ เป็นหยกเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นะครับหยกเจ้าแม่กวนอิมสวยๆเลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ แถวที่สององค์ที่ห้านะครับองค์ที่หกเช่นกันนะครับ เป็นหยก นะครับหนาๆเลยนะครับหนามากนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ องค์ที่หก นะครับเป็นองค์ที่หกนะครับเป็นพระพิฆเนศนะครับพิฆเนศอย่างหนาเลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับหนามากนะครับ นะครับหยกแท้นะครับ องค์ที่หกนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับเป็นหยกดำนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ หยกดำนะครับเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นะครับหยกดำนะครับ ไม่ได้ดูติดนะครับหยกดำนะครับ องค์ที่แปดนะครับ เช่นกันนะครับ เป็นหยกดำเจ้าแม่กวนอิมนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับนะครับหยกดำนะครับแถวที่สองนี่แปดองค์ด้วยกันนะครับ แถวที่สามองค์ที่หนึ่งเป็นหยก แดงนะครับหลังเรียบนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ แถวที่สามนะครับพิเศษก่อน อี พี แถวที่สามนะครับ เป็นสมเด็จหยกแดงนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับสวยๆเลยนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ องค์ที่สองนะครับหยกเขียวนะครับเกศบัวตูมนะเกศทะลุซุ้มนะครับ พิมพ์พระประธานเกศทะลุซุ้มนะครับ องค์ที่สองนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ ได้มา สามองค์ด้วยกันนะครับสำหรับหยกเขียวนะครับค่อนข้างหายากแล้วนะครับสำหรับหยกนะครับ สนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับแถวที่สององค์ที่สามนะครับสี่ร้อยบาท แถวที่สององค์ที่สี่นะครับสี่ร้อยบาทเช่นกันนะครับ นะครับเกศบัวตูมสวยๆเลยนะครับ แถวที่สององค์ที่สี่นะครับแถวที่สามองค์ที่สี่นะครับ นะครับเป็นสมเด็จ หยกนะครับ แถวที่สามองค์ที่ห้านะครับ เป็นหยกนะครับ หยกพระพุทธนะครับนะครับสวยๆเลยนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ องค์ที่ห้านะครับ องค์ที่หกเช่นกันนะครับ นะครับก็ สวยๆนะครับ หยกแท้นะครับหยกแท้นะครับ องค์ที่หกนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ นะครับ หยกพระพุทธนี่มีมาด้วยกันสี่องค์นะครับ นะครับองค์ที่แปดนะครับแถวที่สามองค์ที่แปด นะครับ สวยๆนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ แถวที่สามองค์ที่เก้าเป็นแหวนนะครับเป็นแหวนหินหยกนะครับ นะครับ มีรอยจานด้วยนะครับนะครับ ปิดทองสวยๆนะครับ เป็นหยกนะใส่นิ้วกลางผมได้นะครับนิ้วกลางนี่พอดีเลยนะครับเป็นหยก วงใหญ่นะครับวงใหญ่ นะครับนะครับ วงใหญ่นะครับ เป็นแหวนวงใหญ่เลยนะครับสี่ร้อยบาทนะครับพิเศษก่อน อี พี แถวที่สามองค์ที่เก้านะครับ ต่อมาครับมาพบกับใน อี พี นะครับสองร้อยบาททุกองค์นะครับ นะครับสองร้อยบาททุกองค์นะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่ง นะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งเป็นสมเด็จในกรอบนะครับ บุเงินนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่าน สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่ง สองร้อยบาทนะครับจัดส่งฟรีนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สองนะครับเป็นสมเด็จ เนื้อปูนเพชรนะครับสวยๆเลยนะครับ ในกรอบสวยๆเลยนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สามนะครับเป็นสมเด็จปลกโพนะครับ นะครับสมเด็จปลกโพนะครับ นะครับสมเด็จปลกโพนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สาม แถวที่หนึ่งองค์ที่สี่นะครับ สมเด็จในกรอบสวยๆนะครับ นะครับเนื้อแน่นๆนะครับแกร่งๆนะครับ นะครับ ด้านหลังนี้แตกลายงานเลยนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สี่ แถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านะครับสมเด็จในกรอบทองนะครับเกศคดนะครับนะครับเกศออกจากคดนิดๆนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านะครับ แถวที่สององค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จไกเซอร์นะครับในกรอบนะครับสมเด็จไกเซอร์ในกรอบนะครับสวยๆเลยนะครับ แถวที่สององค์ที่หนึ่งนะครับสมเด็จไกเซอร์นะครับ แถวที่สององค์ที่สองนะครับเป็นสมเด็จ เกศทะลุซุ้มนะครับเนื้อเก่าๆแกร่งๆเลยนะครับนะครับ นะครับอยู่ในกรอบสวยๆเลยนะครับ หลังเป็นกาบหมากนะครับหลังเป็นกาบหมากนะครับแถวที่สององค์ที่สองนะครับเกศทะลุซุ้มกาบหมากนะครับ แถวที่สององค์ที่สามนะครับ เป็นสมเด็จนะครับสวยๆนะครับกาบหมากเช่นกันนะครับนะครับกาบหมาก สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่สององค์ที่สามนะครับ แถวที่สององค์ที่สี่นะครับ เป็นสมเด็จเกศบัวตูมนะครับสวยๆนะครับหลังก็กาบหมากเช่นกันนะครับนะครับ นะครับแถวที่สององค์ที่สี่นะครับ ต่อไปแถวที่สององค์ที่ห้านะครับ เป็นสมเด็จ พิมพ์แปลกๆอีกพิมพ์นึงนะครับสวยๆนะครับสนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับ แถวที่สององค์ที่ห้านะครับ ต่อไปแถวที่สามองค์ที่หนึ่งนะครับอยู่ในกรอบสีเงินนะครับ เป็นสมเด็จยอดขุนพลนะครับยอดขุนพลนะครับ ด้านหลังนะครับสนใจก็ปิดเข้าไปได้ครับแถวที่สามองค์ที่หนึ่ง แถวที่สามองค์ที่สองนี่สมเด็จมีหน้ามีตาเลยนะครับ สวยๆนะครับโรยผงตะไบทองอีกต่างหาก นะครับ แถวที่สามองค์ที่สองนะครับ มีเม็ดมวลสารนะครับโรยผงตะไบทอง นะครับแถวที่สามองค์ที่สอง แถวที่สามองค์ที่สามนี่งามมากนะครับสวยมาก นะครับ แถวที่สามองค์ที่สามนะครับ แถวที่สามองค์ที่สี่นะฮะองค์นี้ก็คล้ายๆกันนะครับสวย แกร่งนะครับเก่า นะครับ แถวที่สามองค์ที่สี่นะครับ นะครับแถวที่สามชอบองค์ไหนโทรมาได้นะครับไลน์มาได้นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปดนะครับ แถวที่สามองค์ที่ห้านะครับ สวยงามนะครับเกศคดนิดๆนะครับ นะครับ นะครับแถวที่สามองค์ที่ห้านะครับ แถวที่สี่องค์ที่หนึ่ง นะครับ เป็นสมเด็จมีหน้ามีตาเช่นกันนะครับมีเส้นเกศาด้วยนะครับนะครับ นะครับ แถวที่สี่องค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่สี่องค์ที่สองนี่เป็นสมเด็จ เส้นได้นะครับพิมพ์เส้นได้นะครับ เก่าๆเลยนะครับพิมพ์เส้นได้นะครับเนื้อสวยเลยนะครับ สมเด็จเส้นได้นะครับ แถวที่สี่องค์ที่สองนะครับ แถวที่สี่องค์ที่สามเช่นกันนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับ เนื้อหาสวยๆนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ แถวที่สี่องค์ที่สี่นะครับเป็นเกศชัยโยนะครับ เจ็ดชั้นนะครับ หกชั้นนะครับเกศชัยโยหกชั้นนะครับองค์นี้นะครับ ครับด้านหลังนะครับ แถวที่สี่องค์ที่สี่นะครับแถวที่สี่องค์ที่ห้านะครับ เป็นเกศชัยโยเช่นกันนะครับ องค์นี้เจ็ดชั้นนะครับองค์นี้เจ็ดเจ็ดชั้นนะครับเกศชัยโยเจ็ดชั้นนะครับแถวที่สี่องค์ที่ห้านี่ครับเกศชัยโยเจ็ดชั้นนะครับ ต่อไปแถวที่ห้าองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จ เหล็กไหลสีทองนะครับ ปกโพนะครับนานๆจะได้เห็นได้เจอนะครับเหล็กไหลปกโพนะครับสีทองนะครับแถวที่ห้าองค์ที่หนึ่ง แถวที่ห้าองค์ที่สองเป็นเหล็กไหลปกโพเช่นกันนะครับเนื้อปกเอ่อเป็นเหล็กไหลนะครับ ปกโพนะครับปีกแมลงทับนะครับ แถวที่ ห้าองค์ที่สองนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่สามนะครับเป็นเหล็กไหลปีกแมลงทับนะครับเกศบัวตูมนะครับแม่เหล็กดูติดนะครับแถวที่ห้านี่แม่เหล็กดูติดทุกองค์นะครับเป็นเหล็กไหลนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่สี่นะครับ เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับนะครับสีเงินนะครับเหล็กไหลเงินยวงนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับเหล็กไหลเงินยวง แถวที่ห้าองค์ที่สี่ แถวที่ห้าองค์ที่ห้านะครับเป็นเหล็กไหลแหวกม่านนะครับปีกแมลงทับแหวกม่าน สวยๆเลยนะครับ นะครับ นะครับแหวกม่านนะครับ ต่อไปแถวที่หกองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นสมเด็จ สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นแก้วจักรพรรดิสี ออกโทนม่วงเลยนะครับนะครับ ออกโทนม่วงนะครับ ด้านหลังสมเด็จโตประดับอัญมณีนะครับแถวที่หกองค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่หกองค์ที่สองนะครับ เป็นสมเด็จแก้วจักรพรรดิเกศบัวตูมนะครับสีเขียวนะครับ ด้านหลังก็สมเด็จโตประดับอัญมณีครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากๆนะครับ แถวที่หกองค์ที่สามนะครับ เช่นกันนะครับหยกเขียวเกศบัวตูมสวยๆนะครับ หลังสมเด็จโตนะครับ แถวที่หกองค์ที่สี่นะครับ เป็นเกศบัวตูมสีแดงนะครับนะครับแก้วจักรพรรดิสีแดงนะครับหลังสมเด็จโตประดับอัญมณีนะครับ แถวที่หกองค์ที่ห้านะครับ สีเหลืองนะครับแก้วจักรพรรดิสีเหลือง นะครับเกศบัวตูมสีเหลืองสวยๆนะครับ หลังสมเด็จโตนะครับ ต่อไปแถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่งเป็นสมเด็จเนื้อหอมนะครับ เป็นสมเด็จเนื้อหอมนะครับ นะครับมีเม็ดมวลสารมีเม็ดพระธาตุนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่งเป็นสมเด็จเนื้อหอมนะครับเนื้อหอม นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น นาคปกนะครับเม็ดมะขามนะครับนาคปกเม็ดมะขามสวยๆเลยนะครับ ออกสีทองนะครับองค์นี้ นะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่ง แถวที่เจ็ดองค์ที่สองเช่นกันนะครับเป็นสมเด็จเนื้อหอมนะครับ นะครับเม็ด มวลสารเยอะเลยนะครับมีหมุดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนะครับ นาคปกนะครับเม็ดมะขามนะครับองค์นี้จะออกสีทองแดงนะครับออกสีทองแดงนะครับ นะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่สองนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่สามนะครับเป็นสมเด็จเนื้อหอมอีก องค์สวยๆเลยนะครับ นะครับสมเด็จเนื้อหอมนะครับ ด้านหลังเป็น นาคปกเม็ดมะขามนะครับองค์นี้ออกสีเงินนะครับ ออกสีเงินนะครับออกสีเงินนะครับองค์นี้สีเงินนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่สาม แถวที่เจ็ดองค์ที่สี่นะครับ เป็นปู่ทวดนะครับเป็นปู่ทวดนะครับ มีเม็ดพระธาตุนะครับเป็นปู่ทวดนะครับ หลังก็จะเป็นนาคปกเม็ดใบมะขามนะครับ นะครับปู่ทวดนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่สี่ แถวที่เจ็ดองค์ที่ห้านะครับ เป็นไกเซอร์ครับนะครับ นะครับเป็นไกเซอร์นะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่ห้าเป็นไกเซอร์นะครับสวยๆเลยนะครับ นะครับต่อไปแถวที่แปดองค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่แปดองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นกริ่งเนื้อเงินนะครับ กริ่งจักรพรรดินะครับกริ่งจักรพรรดิ ปู่หมุนนะครับ เพชรกับนะครับองค์นี้เพชรกับนะครับนะครับ กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ นะครับเพชรกับด้วยนะครับ เป็นกริ่งเงินนะครับหลวงปู่หมุนนะครับกริ่งจักรพรรดินะครับแถวที่แปดองค์ที่หนึ่ง แถวที่แปดองค์ที่สองนะครับ เป็นรูปหล่อปู่ทวดวัดพระโคนะครับวัดพระโคนะครับองค์นี้วัดพระโคนะครับ นะครับปู่ทวด หลวงปู่ทวดนะครับวัดพระโคนะครับองค์นี้ แถวที่แปดองค์ที่สามนะครับวันนี้จะมีปู่ทวดมาเยอะหน่อยนะครับ เช่นกันนะครับเป็นปู่ทวดวัดพระโคเช่นกันนะครับสวยๆนะครับสององค์เลยนะครับ นั่งบนฐานงูนะนั่งบนฐานงูทั้งสององค์นะครับแถวที่แปดองค์ที่สองกับที่สามนะครับ สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ แถวที่แปดองค์ที่สี่นะครับ เป็นปู่ทวดนะครับหลวงพ่อทวดนะครับนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทวดนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับวัดช้างให้นะครับ นะครับ ปี หนึ่งหนึ่งนะฮะนะครับปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับสร้างสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ต่อไปแถวที่แปดองค์ที่ห้านะครับ เป็นปู่ทวดนะครับปู่ทวดเตารีดนะครับ เก่าๆเลยนะครับออกวัดรอนนะครับวัดรอนนะครับพัทลุง สองห้าศูนย์เก้านะครับ เก่าๆเลยนะครับแถวที่เก้าองค์ที่ เอ้ยแถวที่แปดองค์ที่ห้านะครับโทษที สองร้อยบาทเท่านั้นครับแถวที่แปดองค์ที่ห้า ต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับนะครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับแถวที่เก้าองค์ที่หนึ่ง นะครับหลังแบบนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สองนะครับ <coughs> เป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ <coughs> นะครับเป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับแถวที่เก้าองค์ที่สอง นะครับแถวที่เก้าองค์ที่สอง แถวที่เก้าองค์ที่สามนะครับ ปิดตานะครับ ปิดตาอุชชันลงค์นะครับนะครับด้านล่างเลยฮะเห็นนะครับ ท้ายๆนี้นะครับ ก้นอุชชันลงค์นะครับปิดตานะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สามนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สี่นะครับ นะครับเป็นปิดตานะครับกลุ่วัดอัมพวันนะครับกลุ่วัดอัมพวันนะครับ พุทธโฆษาจารย์นะครับ ฤทธิ์นะครับนะครับ ปิดปิดตาของวัดอัมพวันนะครับแถวที่เก้าองค์ที่สี่ เก่าๆเลยนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่ห้านะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่สุขนะครับนะครับปิดตาหลวงปู่สุขนะครับ นะครับพิเศษก็ ใน อี พี ก็หมดแล้วนะครับต่อไปก็พิเศษหลัง อี พี นะครับ พิเศษหลัง อี พี นี่ก็ พิเศษนะครับ สามสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับโทษทีนะครับ เป็นโสธรนะครับในองค์พระนะครับจะมีพระแก้วอยู่ด้วยนะครับหน้าตักกว้างห้านิ้วนะครับฐานนี่ เจ็ดนิ้วนะครับฐานเจ็ดนิ้วนะครับ หน้าตักกว้างห้านิ้วนะครับ ในตัวองค์พระก็จะมีพระแก้วด้วยนะครับพระแก้วมรกตนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ สีขาวนะครับองค์ที่สองสีแดงนะครับ นะครับองค์ที่สองสีแดงนะครับราคาสี่ร้อยบาทนะครับ ข้างในมีพระแก้วทุกองค์นะครับนะครับสีแดงนะครับหน้าตักกว้างห้านิ้วนะครับตัวฐานนี้เจ็ดนิ้วนะครับวัดโสธรนะครับ นะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ สีแดงนะครับองค์ที่สองสีแดงองค์ที่สามนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สาม สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงิน นะครับ นะครับนะครับมีด้วยกันห้าสีนะครับ องค์ที่สี่สีเหลืองนะครับนะครับครบเลยนะครับ องค์ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับองค์ที่สี่สีเหลืองนะครับหน้าตักห้านิ้วนะครับฐานเจ็ดนิ้ว องค์แถวที่หนึ่งองค์ที่ห้าสีเขียวครับนะครับ มีขาวแดงน้ำเงินเหลืองเขียวนะครับสนใจองค์ไหนปิดเข้ามาได้นะครับ นะครับด้านหลังนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะครับด้านหลังในตัวองค์พระก็จะมีพระแก้วอยู่ด้วยนะครับ นะครับ พิเศษหลัง อี พี นะครับ แถวที่สองเส้นที่หนึ่งนะครับ เป็นสร้อยหยก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นหยกแท้นะครับ นะครับ นะครับเคย ให้ท่านดูให้ท่านชมแล้วนะครับ นะครับ แถวที่สองเส้นที่หนึ่งหยกสีเขียวนะครับหยกแท้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เส้นที่สองนะครับเป็นสีแดงนะครับหยกแดงนะครับเช่นกันนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ เส้นที่สาม หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นสร้อยคอคดไม้สักนะครับคดไม้สักแม่เหล็กดูดติดนะครับ นะครับแม่เหล็กดูดติด หนึ่งพัน บาทนะครับ แถวที่สองเส้นที่สี่นะครับเป็น ประคำเหล็กไหลสีทองนะครับ ประคำร้อยแปดนะครับสีทองสี่ร้อยบาทนะครับเส้นนี้นะครับสี่ร้อยบาทเทียบกับเส้นสามร้อยให้ท่านชมนะครับว่าขนาดแตกต่างกันนะครับนะครับ อันนี้สีทองนะครับสี่ร้อยบาทประคำร้อยแปดนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ เส้นที่ห้านะครับเป็นเงินยวงนะครับ เส้นที่ห้าเป็นเงินยวงนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ เส้นที่หกนะครับ ปีกแมลงทับนะครับประคำปีกแมลงทับร้อยแปดนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ เส้นที่เจ็ดนะครับสี่ร้อยบาทเช่นกันนะครับเป็นเหล็กไหลไผ่ดำสวยๆเลยนะครับ นะครับเหล็กไหลไผ่ดำเลยครับเส้นที่เจ็ดนะครับ เส้นที่แปดนะครับเหล็กไหลไผ่ดำเช่นกันนะครับเส้นนี้สามร้อยนะครับสามร้อยนะครับเทียบไปท่านชมนะครับเส้นสี่ร้อยกับสามร้อย นะครับสี่ร้อยจะใหญ่กว่าเยอะนะครับนะครับ ใหญ่กว่ายาวกว่านะครับ มีด้วยสร้อยประคำก็มีด้วยกันสร้อยคอก็มีอยู่เจ็ดเส้นนะครับ แปดเส้นนะครับเส้นที่แปดนี่สามร้อยบาทนะครับ ต่อไปแถวที่สามองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นสมเด็จทรงครุฑนะครับ ออกโทนสีม่วงนะครับนะครับออกโทนสีม่วงเลยนะครับ นะครับออกโทนสีม่วงนะครับทรงครุฑนะครับหลังก็จะเป็น นาคนะนาคปกนะครับหลังเป็นนาคปกนะครับนาคเก้าตัวนะครับ แถวที่สามองค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่สามองค์ที่สองเช่นกันนะครับออกโทนสีม่วงนะครับ ออกโทนสีม่วงนะครับนะครับออกโทนสีม่วงทรงครุฑนะครับ หลังสมเด็จโตประดับอัญมณีสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับแถวที่สามอ่าแถวที่สามองค์นะครับแถวที่สามนี้ทุกองค์สามร้อยบาทนะครับ แถวที่สามองค์ที่สามนะครับ ออกโทน สีน้ำเงินนะครับนะครับออกโทนสีน้ำเงินนะครับ ทรงครุฑนะครับสวยๆนะครับ หลังเป็นพระกริ่งนะครับหลังเป็นกริ่งนะครับ แถวที่สามองค์ที่สามนะครับ แถวที่สามองค์ที่สี่นะครับออกโทนสีน้ำเงินเช่นกันนะครับ ทรงครุฑนะครับ หลังสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับแถวที่สามองค์ที่สี่ สามร้อยบาทนะครับ แถวที่สามองค์ที่ห้านะครับออกโทนสีแดงนะครับ สมเด็จทรงครุฑนะครับสมเด็จทรงครุฑนะครับ เศียรบาทนะครับหลังกลิ่งนะครับหลังเป็นกลิ่งนะครับ นะครับสมเด็จทรงครุฑนะครับสมเด็จเศียรบาทนะครับทรงครุฑ หลังกลิ่งนะครับองค์ที่ห้านะครับ สีแดงองค์ที่หกก็สีแดงเช่นกันนะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่หกนะครับสีแดงนะครับองค์ที่เจ็ดนะครับ ออกสีน้ำเงินนะครับองค์นี้สีน้ำเงินนะครับทรงครุฑนะครับ หลังกลิ่งนะครับหลังกลิ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ สุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะครับ องค์ที่แปดนะครับ เป็นสีม่วงอ่อนๆสวยๆเลยนะครับสมเด็จทรงครุฑนะครับเศียรบาทนะครับ หลังเป็นพระกลิ่งนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะครับที่เราพบกันนะครับสนใจนะครับ พระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับก็โทรมาได้ติดต่อมาได้ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด นะครับพบกันทุกเช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์ ในช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆใน อี พี สองร้อยบาททุกองค์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้ท่านพลาดนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนท่านทราบว่า มาแล้วนะครับสำหรับพระลุงจ่าราคาเบาๆ สำหรับ อี พี นี้หนึ่งแปดศูนย์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับสนใจก็อย่าลืมนะครับทักมาได้นะครับโทรมาได้นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ